หญิงคนนี้เนี่ย อายุตอนนี้ 64 ปีนะครับ ก็นายกญี่ปุ่นคนปัจจุบัน นะครับ คือผมอยากให้ดูเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย คือถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นนะ คือเขาเคยเป็นประเทศที่เรื่องความสวยความงามเรื่อง cosmetic เนี่ย คือเป็นอันดับต้นๆของโลกช่วงหนึ่งนะฮะ คือ Sanae เนี่ยปัจจุบันอายุ 64 ปีนะครับ ก็เป็น ตอนนี้ได้เป็นนายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นเลยล่ะนะครับ คือถ้าดูรูปนี้ดีๆเนี่ยคือ รูปซ้ายตอนเขาสาวเนาะแล้วก็รูปขวา คือจริงๆเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็สงสัยอยู่แหละว่า Sanae ทำอะไรบ้าง นะครับ คือถ้าดูดีๆปัจจุบันเนี่ย Sanae คือเขาเรียกว่าตรง cheekbone เนี่ยก็คือตรงแก้มเนี่ยถ้าดูดีๆมันแกหล่นเยอะนะ แกหล่นเยอะ ถ้าเป็นผมนะฮะเคสแบบนี้เนี่ยแน่นอนผมใช้ตัวฟิลเลอร์ตัวที่เขาเรียกว่า High G Prime คือพูดง่ายๆคือมันจะเกาะแล้วก็ มันจะพุ่งได้พอสมควร คือฟิลเลอร์ตอนนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่มันมีปัญหาเขาเรียกว่า overfill เนี่ย ก็คือไปใช้ตัวที่มันนิ่มเกินไปก็มีส่วนนะฮะแต่ถามว่า Sanae เนี่ย ถ้าโดยปกติเคสแบบนี้เนี่ยคือถ้าเคยผ่านการดึงหน้ามาแล้วเนี่ยซึ่งผมดูไม่เห็นแผลเลย นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าดึงหน้าอย่างเดียวไม่น่าจะจบเคสแบบนี้เนี่ย คือต้องฉีดไขมันด้วย นะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือถ้าจะฉีดฟิลเลอร์เนี่ยถ้าไปได้เนี่ยใช้กลุ่มแคลเซียมไปเลย นะครับ Radiesse ไม่ได้ฉีดแบบกระตุ้นคอลลาเจนนะฮะฉีดแบบฟิลเลอร์คือจริงๆ Radiesse เนี่ยกลุ่มแคลเซียมเนี่ยที่ High G Prime สูงสุดเนี่ย เหมาะกับเคสแบบนี้แหละครับซึ่งตอนแรกเขาก็ดีไซน์มาแบบนี้แต่ตอนหลังเนี่ยถ้าพูดถึง Radiesse บ้านเราจะพูดเป็น Biostimulator นะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าบางทีอะ ที่มันมีปัญหา overfill เนี่ยคือมันเลือกผิดประเภทไง มันใช้ฟิลเลอร์ที่มันนิ่มเกินไปมันก็เลยทำให้หน้ามันป้านไปหมดเลย นะครับพอป้านไปเนี่ย มันก็เลยแบะไปหมดเลยในความเป็นจริงบางทีเราต้องการให้มันพุ่งเนี่ย Sanae เนี่ยถ้ามาหาผมนะ มีใครฝากบอกอะครับ ฉีด cheekbone เนี่ยแก้ปัญหาได้ตั้งแต่ร่องแก้มที่มันพับลงเนี่ยยกขึ้นมาได้เกือบหมดเลยล่ะเพียงแต่ต้องเลือกฟิลเลอร์ให้มันถูกประเภทถูกชั้นถ้าฉีดผิดชั้นนะฮะถึงแม้เขาเรียกว่า High G Prime คือตัวพุ่งอะมันก็ไหลได้เพราะว่ามันเขาเรียกว่าหน้าเรามันเคลื่อนอะมันมีชั้นหนึ่งเขาเรียกว่า gliding ก็ ขยับไปขยับมาถ้าฉีดผิดชั้นมันก็ไหลอยู่ดี มันไม่มีทางหรอกครับจะเกาะอยู่ที่เดิมอะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เทคนิคด้วยนะครับ